ขอต้อนรับกลับสู่ RAH AUTo Garage ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกของเครื่องบินรบที่ล้ำสมัยที่สุด เทคโนโลยีทางทหารสุดล้ำและอาวุธเปลี่ยนเกมที่กำลังเปลี่ยนแปลงสงครามในยุคนี้โดยสิ้นเชิง วันนี้เราจะพูดถึงระบบอาวุธที่ไม่ได้ยิงกระสุน ไม่ปล่อยขีปนาวุธและไม่ส่งเสียงคำรามเหมือนเครื่องบินรบทั่วไป แต่อาวุธนี้เงียบเกือบสนิทแต่เมื่อถูกเปิดใช้งานมันสามารถทำให้ทั้งสนามรบตาบอดโดยที่ไม่มีใครทันรู้ตัวเลยแม้แต่น้อย นี่คือระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ 6G รุ่นใหม่ล่าสุดของจีน และนี่อาจเป็นอนาคตของสงครามอย่างแท้จริง นักวิเคราะห์ด้านกลาโหมทั่วโลกต่างตกตะลึง เพราะนี่ไม่ใช่ระบบขีปนาวุธหรือรถถังแบบดั้งเดิม มันไม่ใช่แค่เครื่องรบธรรมดา แต่มันคือระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์แบบภาคพื้นดินที่ใช้เทคโนโลยีการสื่อสารผ่าน 6G ร่วมกับไมโครเวฟโฟโตนิกส์ที่ล้ำหน้าที่สุดในปัจจุบันมันสามารถดักจับสัญญาณเรดาร์ของศัตรู วิเคราะห์แบบเรียลไทม์ดัดแปลงข้อมูลแล้วส่งสัญญาณปลอมกลับไปเพื่อหลอกหลอนเรดาร์ของฝ่ายตรงข้าม กล่าวง่ายๆ คือเมื่อระบบนี้ถูกนำไปใช้ในสนามรบ มันจะทำให้ศัตรูมองไม่เห็นทุกสิ่งทุกอย่าง จากแหล่งข่าวจีนระบบนี้สามารถสร้างเป้าหมายปลอมได้มากกว่า 3,600 ลำในเรดาร์ของศัตรูซึ่งเรียกว่า Ghost Aircraft หรือเครื่องบินผีลองจินตนาการว่าหากนักบิน F-35 ของสหรัฐอเมริกากำลังปฏิบัติภารกิจลับแต่จู่ๆเรดาร์ของเขากลับแสดงเครื่องบินหลายพันลำปรากฏขึ้นพร้อมกัน ทั้งที่ไม่มีลำไหนเป็นของจริงเลย แค่ความสับสนเพียงไม่กี่วินาทีก็เพียงพอที่จะทำให้ตัดสินใจพลาด และในสนามรบสมัยใหม่ความผิดพลาดเพียงเสี้ยววินาทีก็อาจหมายถึงความเป็นหรือความตาย หัวใจของระบบนี้คือเทคโนโลยีไมโครเวฟโฟโตนิกส์ที่ใช้แสงและสัญญาณแสงในการประมวลผลข้อมูลเรดาร์ ซึ่งแตกต่างจากอุปกรณ์แทรกแซงสัญญาณทั่วไป ระบบนี้จะไม่เพียงแค่รบกวนสัญญาณ แต่มันจะเข้าใจสัญญาณนั้นถอดโครงสร้างดัดแปลงแล้วส่งกลับไปเป็นข้อมูลปลอมในแบบที่เรดาร์ของศัตรูหลงเชื่อทันที นี่คือยุคใหม่ของสงครามเรดาร์ที่กระสุนและระเบิดถูกแทนที่ด้วยคลื่นสัญญาณและแสงความเร็วสูง สิ่งที่ทำให้ระบบนี้น่ากลัวยิ่งกว่าคือ มันสามารถส่งและรับสัญญาณในความถี่เดียวกัน พร้อมกันได้หรือที่เรียกว่า Full Duplex Same Frequency นี่คือเทคโนโลยีที่โลกไม่เคยเห็นมาก่อน แม้แต่สหรัฐอเมริกาหรือรัสเซียก็ยังไม่เคยเปิดเผยความสามารถนี้ต่อสาธารณะ และนี่คือสิ่งที่ทำให้ระบบของจีนเป็นการปฏิวัติสนามรบอย่างแท้จริง แต่นี่ยังไม่ใช่ทั้งหมดเพราะระบบนี้ไม่ได้มีแค่หน้าที่รบกวนเรดาร์ แต่มันยังเป็นศูนย์บัญชาการการสื่อสารความเร็วสูงในสนามรบด้วย ด้วยเครือข่าย 6G ที่เชื่อมต่อกับแพลตฟอร์มทางทหารได้มากกว่า 300 หน่วยพร้อมกันไม่ว่าจะเป็นโดรนเครื่องบินดาวเทียมรถถังหรือหน่วยภาคพื้นดิน ทุกอย่างกลายเป็นเครือข่ายดิจิทัลขนาดยักษ์ที่ขับเคลื่อนโดยปัญญาประดิษฐ์ AI และส่งข้อมูลด้วยความเร็วแสง เป้าหมายหลักของระบบนี้คืออะไร จีนระบุชัดว่าระบบนี้ถูกออกแบบมาเพื่อต่อต้านเรดาร์แอน APG-85 ที่ใช้ในเครื่องบินขับไล่ล่องหน F-35 Lightning II ของสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะซึ่งทำงานในย่านความถี่ X-band และระบบใหม่ของจีนนั้นก็ถูกสร้างมาเพื่อครอบงำคลื่นย่านนี้โดยตรง หากระบบนี้ถูกนำไปใช้ในสถานการณ์จริง F-35 ซึ่งเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่แพงและทันสมัยที่สุดในโลก อาจถึงขั้น ตาบอด และเมื่อเครื่องบินล่องหนมองไม่เห็น ความได้เปรียบก็หมดไปทันที ระบบนี้ในขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการพัฒนาอย่างก้าวหน้า มันผ่านการทดสอบในห้องแลบเรียบร้อยแล้ว และตอนนี้ได้เข้าสู่การทดลองระดับอุตสาหกรรม โดยมีเงินลงทุนมากกว่า 10 ล้านดอลลาร์หากจีนสามารถนำระบบนี้ไปใช้จริงในสนามรบได้ มันจะไม่ใช่แค่อาวุธธรรมดา แต่มันจะกลายเป็นเครื่องมือเปลี่ยนแปลงธรรมชาติของสงครามอย่างสิ้นเชิง ไม่ใช่ด้วยการระเบิดเป้าหมายแต่ด้วยการทำลายการทำงานของศัตรูตั้งแต่ต้นทาง ด้วยเหตุนี้ประเทศฝั่งตะวันตกโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกา NATO และญี่ปุ่นต่างเฝ้าจับตาระบบนี้อย่างใกล้ชิด เพราะหากจีนติดตั้งระบบนี้ในเขตพิพาท เช่นทะเลจีนใต้หรือช่องแคบไต้หวันมันอาจรบกวนการบินของเครื่องบินที่เข้ามา ทำให้โดรนสอดแนมตาบอดและตัดการสื่อสารในสนามรบได้ โดยไม่ต้องยิงขีปนาวุธแม้แต่นัดเดียว และสิ่งที่น่ากังวลที่สุดคือปัจจุบันยังไม่มีวิธีใดที่สามารถรับมือกับระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ 6G แบบนี้ได้อย่างแท้จริง ภาพแนวคิดและภาพจำลองที่เปิดเผยจนถึงขณะนี้ แสดงให้เห็นแพลตฟอร์มที่ติดตั้งบนรถทหารขนาดใหญ่ พร้อมเสาอากาศพลังสูงหลายจุดแหล่งพลังงานเรืองแสงและจานเรดาร์หมุนขนาดยักษ์ทั้งหมดดูเหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟสงครามอนาคต โดยเฉพาะเวลาที่ระบบยิงคลื่นพลังงานขึ้นฟ้า ล็อกเป้าเครื่องบินกลางอากาศแล้วทำให้มันมืดบอด ขณะบิน นี่แหละสงครามยุคใหม่ของจริง ทั้งหมดนี้หมายความว่าอะไร มันหมายความว่าสนามรบในยุคนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ ดินน้ำหรืออากาศ อีกต่อไปแต่ได้เปิดสู่สนามรบใหม่ที่มองไม่เห็น สนามรบที่อยู่ในคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า และใครที่ครองสนามแม่เหล็กนี้ได้ก่อน คนนั้นจะครองอนาคตของสงครามจีนได้ก้าวเข้ามาเป็นผู้นำในสนามรบที่มองไม่เห็นนี้แล้ว และนี่คือก้าวที่ทรงพลังมาก ถ้าคุณคิดว่าวิดีโอนี้ให้ข้อมูลที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์บอกเราด้วยว่าคุณคิดอย่างไรกับระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ 6G ของจีน มันจะเปลี่ยนโฉมสงครามสมัยใหม่ไปตลอดกาลหรือไม่ และถ้าคุณชื่นชอบเครื่องบินขับไล่สุดล้ำ ขีปนาวุธเทคโนโลยีป้องกันประเทศและระบบสงครามอนาคต กด Subscribe ช่อง RAH Auto Garage ของเราไว้เลยครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอต่อไป กับอีกหนึ่งเทคโนโลยีสุดล้ำระบบอาวุธใหม่ล่าสุดและเรื่องราวจากสนามรบแห่งอนาคต จนกว่าจะพบกันใหม่ ขอให้คุณปลอดภัยฉลาดและติดตาม RAH Auto Garage เสมอ